เออสวัสดีทุกคนเลยนะที่เข้ามาดูคลิปนี้ขอบคุณมาก ก็อย่างที่หน้าปกคลิปได้อธิบายไปว่าคลิปนี้เกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวผมอาร์ตอาคุมะ จะมาเล่าให้พวกคุณฟัง Let's go
เบลแล้วเบลไปนอนไหนอ่ะ
เผลออะไรเขาถ่ายวิดีโอ ถ่ายเขาเผลอ สวัสดีครับผมอาคุมะ ก็ครั้งนี้ผมได้ไปงานหนังสือ สัปดาห์แห่งชาติครั้งที่ ห้าสิบสอง ที่ศูนย์สิริกิติ์ในระหว่างวันที่ หกถึงเจ็ด นะครับ ในขณะนี้ก็เป็นการเดินทางโดยใช้รถมินิบัสนะครับ ซึ่งการเดินทางระหว่างระยองถึงกรุงเทพเนี่ยก็ใช้เวลาพอสมควรนะ ก็ระยะเวลาที่ผมเดินทางนั้นใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงถึง สาม ชั่วโมงเลย แล้วก็พอไปถึงก็ได้พักผ่อนตามอัธยาศัยในพอสมควร แต่ว่าผมไม่ไม่ได้ถ่ายเก็บไว้ต้องขอโทษด้วย กับครั้งที่แล้วครั้งแรกที่ผมไปกับพ่อก็จะมีงานเกม แต่ว่าอันนี้งานหนังสือเพียวๆเลยนะครับ เอาละก็คือเหตุการณ์นี้ก็คือแฟนผมได้ลาแต่ว่ายังทำงานอยู่นะ เป็นคนที่สตรองมากๆ แต่ก็สู้ๆนะเธอ หลังจากที่นางได้เคลียร์งานอยู่นานสองนานก็ได้เวลาไปเดินงานแล้วครับ
ถ่ายหลังจากหัวเสร็จแล้วได้ไหมอ่ะ
ฮะ
ถ่ายหลังจากหัวเสร็จแล้วได้ไหมล่ะ
อะไร ส่วนการเดินทางนั้นเราจะใช้ เอ็ม อาร์ ที กับ บี ที เอส นะครับ เพื่อไปที่ศูนย์สิริกิติ์ครับ
เอาอะไรใส่กระเป๋าคุณเอง เบลอย่าเอาขยะใส่กระเป๋ากูออกมา
ไม่เลย เรื่องเพราะอะไร เดินรอขากลับแล้ว โดนไปเท่าไหร่ครับ หืม ก็สำหรับงานหนังสือของครั้งที่ ห้าสิบสอง หรือ ห้าสิบสาม นี่แหละ ก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ แต่ก็ยังมีขากลับ ถ้าอยากจะรับชมต่อก็สามารถรับชมได้เลยนะครับ นี่เป็นช่วงขากลับแล้ว ขอบคุณครับ และด้วยขากลับของโรงแรมนั้นด้านล่างก็มีคนเช็คเอาท์เหมือนกับพวกเรา ซึ่งเขาเป็นคนต่างชาติและ เขาเป็นคนญี่ปุ่น ใช่ โอ้ I love to Japan ก็ค่อนข้างตอนนั้นดีใจมากๆเลย แต่ก็ทักทายตาม ภาษาเพื่อนมนุษย์ แล้วก็จากลาณตรงนั้นเลยครับ
พวกขนม
ณ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เราได้จองตั๋วไปแล้ว ซึ่งเป็นมินิบัสเหมือนเดิม
ขนมปัง
เหมือนเคยที่เราขามาเนาะ
ขนมปังอยู่
ไม่ไม่เป็นไร
ขนมปัง ขนมปังร้านไหนก่อน หรือไม่เธอก็เดินไปเซเว่นที่นู่นเลย
เดี๋ยว
นี่ไงตรงทางเลี้ยวเข้ามา
ณ ตอนนี้ เอ่อ ทางสาวๆนั้นได้ไปซื้อของกินในยามเช้า ใช่ เราออกเดินทางเช้าเลย เพื่อจะให้ ไปถึงบ้านเร็วๆหน่อย เพราะว่านางก็ต้องไปเคลียร์งานต่ออีก ครับ โคสตอ
เป็นไงบ้าง
เขาเขาว่ามันอร่อยนะ แบบ
อร่อยเหรอ
แต่มันติดไปทางเค็มๆมันติดไปทางเค็มๆ แต่อร่อยอยู่ชอบ
ก็อันนี้คือข้าวเที่ยงนะครับ ที่เรามากินกันที่ระยอง ซึ่งก็เก็บของอะไรพร้อมแล้วล่ะ ที่จะกลับบ้านแต่ละคนก็แต่ว่ามาแวะเที่ยวกันสักนิดนึง สักครู่หนึ่งครู่ใหญ่ๆเลย แต่ก็ ก็สวัสดีกันอีกรอบนะครับ ก็ ซึ่งเดือนเมษาก็เป็นเดือนของการจับเกณฑ์ทหาร ของผมโดนเมื่อปีที่แล้วเป็นผลัดสองนะครับ ผมจะมาอ่าอันนี้เป็นช่วงระบายนะ ก็ไม่แนะนำสำหรับคนที่ อ่า ไม่เท่าไหร่นะ อันนี้ก็คือเป็นช่วงระบายของผมที่ไปเกณฑ์ทหารมาช่วงท้ายปีของปีที่แล้ว ผมบอกได้เลยว่า อยากให้มันยกเลิก มันก็ไม่ได้ลำบากหรืออะไรขนาดนั้น แต่ก็ ค่อนข้างแย่ถ้า นักศึกษาจบใหม่แล้วไปเป็นเกณฑ์ทหารสำหรับผม อนาคตค่อนข้างสำคัญ แล้วเดินโดนอย่างนี้เข้าไปมันก็รู้สึกแปลกๆ ซึ่งมันก็มีช่วงให้ลาเหมือนแบบนี้ แต่ก็ สำหรับผมนั้นก็ ยังรู้สึกว่า มันเหมือนช่วงเวลาช่วงสั้นๆ ที่เราได้ขาดหายไป หรือเราไม่ได้ทำอะไรที่เกี่ยวกับอนาคตของตัวเองสักเท่าไหร่ การเป็นทหารก็ไม่ได้แย่นะครับ แต่ว่า มันควรจะเป็นการสมัครใจมากกว่าเป็นการ บังคับเหมือนเชิงบังคับนะจับใบดำใบแดงอะ่ะ ก็ ผมคนนึงที่จับใบดำใบแดง แต่ก็อยากให้ได้ใบดำไม่ใช่อยากได้ใบแดงซะหน่อย ก็ทางครอบครัวผมก็ค่อนข้าง ไม่ได้ติดขัดหรือขัดสนหรืออะไร แต่ว่าอันนี้เป็นความรู้สึกของผมล้วนๆที่เกี่ยวกับ การเกณฑ์ทหาร ก็สำหรับน้องๆที่จะเกณฑ์ทหารนะครับ ก็คิดอีกที คิดอีกทีนึงก็คือจะให้แนะนำก็แนะนำก็เรียนรอดอนะครับ แต่ถ้าให้เป็นไปได้คือยกเลิกการเกณฑ์ทหาร แต่ไม่ได้ยกเลิกแบบเลิกไปเลย แต่เป็นการ เปลี่ยน การแบบบังคับจับใบดำใบแดงเป็นการสมัครใจซะมากกว่า ผม น่าจะรู้สึกว่าดีกว่า เพราะว่าผมคนหนึ่งที่เข้าไปเกณฑ์ทหารแล้ว แล้วก็ไปถาม เพื่อนๆ พี่ๆ ที่เขาเกณฑ์ก่อนหน้าผม เขาก็ให้ความรู้สึกเดียวกันว่าไม่ได้อยากมา แต่ก็มันก็ช่วยไม่ได้ แล้วหลายคนก็หนีทหาร ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะไม่ควร แต่หลายคนก็ทนไม่ได้นะครับ ก็ สำหรับผมพูดไว้เพียงแค่นี้แล้วกัน เพราะว่าถ้าจะให้พูดมันก็ยาวเลย ก็คลิปนี้ จุดประสงค์ก็คือ ความทรงจำครับ ใช่ เพราะว่า ครั้งเนี้ย ผมได้ลาก็จริง แต่เดือนหน้าๆหรือเดือนถัดไป ผมอาจจะได้ลาหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ ก็อยากใช้ชีวิตร่วมกับ ครอบครัวคนที่เรารัก นะ แล้วก็อยากเซฟ เรื่องราวๆดีๆอย่างนี้เก็บไว้ให้ตัวเองใน ค่ายทหารดูเหมือนกัน ก็ ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณมาก สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ผม อาร์ต สวัสดีครับ กินหมดเปล่า เฮ้ย กินหมดเหรอ
หมด
ปกติไม่เคยกินหมดเลย